ร่างกายมันไม่ค่อยรับความรู้สึก แต่ว่าเราต้องมีการพลิกตัว ต้องแก้ทุกข์ให้กับรูป นอนนิ่งนานๆเนี่ยโดยที่ไม่ขยับเนี่ย อาจจะมีแผลกดทับ หรือหลังเน่าก้นเน่าได้ง่าย ต้องพลิกตัวแก้ไขรูป เราไม่รู้สึกแบบนี้ร่างกายไม่รู้สึกแต่เราสามารถมีสติรู้ได้ เพราะว่าเวลาร่างกายมันผิดปกติ จะมีสัญญาณเตือนภัยจะบอก เขาจะบอกเรา เวลาถูกเข็มทิ่มแทงถูกของแหลมทิ่มแทงอาการเขาจะบอกมีการสั่น สั่นของร่างกายแต่ว่าร่างกายเราผิดปกติแล้วเรามีสติเรียนรู้ครับ เวลาถูกความร้อนถูกความเย็น มันมาถูกเนื้อถูกตัวเราเนี่ยเราไม่รู้สึกแต่ว่าร่างกายเขาบอกกายเขาบอก มันมีอาการสั่นสะเทือนเนี่ยพยาธิธรรมเนี่ย พกมือถือไว้ในกระเป๋า มันสั่นสะเทือนมาบอกเรานะ กายผมก็เหมือนกันเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนมีสัญญาณเตือนภัยบอกว่านี่ต้องแก้ไขรูปแล้วนะ ต้องแก้ไขนะเนี่ยเขาบอกเรา เขาบอก เวลาปวดปัสสาวะมีอาการอย่างนี้อุจจาระเป็นอย่างนี้ เนี่ย เขาบอกเราตลอดเลย อาศัยสติเรียนรู้เนี่ยอยู่ดีก็บางทีหัวใจเต้นเร็ว ใบหน้าร้อนเผา เส้นเลือดที่มันพองอยู่มันหดตัวลงอันนี้ผิดปกติแล้ว ต้องช่วยตัวเองเนี่ยคืออาการปวดปัสสาวะ มีคนเคยถามว่าเวลาปวดปัสสาวะเนี่ยรู้สึกได้ยังไงอ้าวก็ดูกายไงกายเขาบอก ไม่เชื่อคุณลองไปดูบ้างสิ เขาจะไปดูสิเวลาปวดปัสสาวะเนี่ยดูเส้นโลหิตนะมันจะจม จะจมนะแล้วพอขณะปัสสาวะเนี่ยมันค่อยๆโป่งขึ้นโป่งขึ้นปัสสาวะเสร็จเส้นก็จะโป่งเป็นปกติให้เขาไปดู แต่เขาบอกว่าดูไม่ทันนาที พอถึงเวลาปัสสาวะนี่ก็รีบทำมันเสร็จก็ได้ไปทำอย่างอื่น ไม่ได้กลับมาดูกายเลยกายเขาบอก แต่ก่อนนี้ผมก็ไม่เคยสนใจไม่เคยดูกาย แต่พอเรามีสติแล้วเนี่ยมารู้กายเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องกายมากมาย เข้าใจเรื่องของกาย นะ อันนี้เป็นเรื่องของกาย กายเป็นรูปสติรู้เนี่ยเป็นนาม รูปกับนามเนี่ยอาศัยกันอยู่ มันเป็นทุกข์ของรูปไม่ใช่ทุกข์ของเราอาศัยกันอยู่ ทำหน้าที่ต่างกัน นามรู้รูป ไม่ได้ไปไหนรู้อยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่อันเดียวกัน อันนี้เป็นที่มาของการเราออกจากความพิการนะ เมื่อรูป คงอยู่ นามรู้อยู่ นามคือจิตที่ไม่ยึดติดกับรูป มันก็ต้องไม่ต้องเป็นที่คนพิการแบบรูป เห็นกายเป็นกายเห็นจิตเป็นจิต กายไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่กาย เขาเป็นตัวส่วนคนละอันกัน แต่อาศัยกันอยู่ พอรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยโอ้จิตขอเราออกจากความพิการเลย ไม่มีความพิการทางจิต ตั้งแต่พ.ศ. 2538 จนทั้งบัดนี้ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนพิการ ถ้าเรารู้จักว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเนี่ยมันก็ลาออกได้เหมือนกันนะ ลาออกได้ ไม่ได้ออกไปไหน เราก็ดูแลกายต่อไป เนี่ยเอากายมาเคลื่อนไหวเอามาเจริญสติต่อไป เอากายมาทำประโยชน์ให้กับตัวเองเอากายมาทำประโยชน์ให้คนอื่น รู้กายต่อไป แล้วการรู้กายไปนานๆเนี่ยมันไปเห็นจิตนะเห็นจิตที่มันคิดมันนึก เห็นจิตเห็นอาการของจิต ที่มันคิดนึกปรุงแต่งโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ดูจิตแต่ว่าเห็นจิตมันคิดโดยที่ไม่ตั้งใจ ดังที่เขาพูดกันว่า ดูกายเห็นจิตดูคิดเห็นธรรมเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว ถ้าเราเจอสติเนี่ยเห็นจิตมันคิดปรุงแต่งเมื่อไหร่แล้วก็ได้ต้นทางแล้ว ได้ต้นทางของพระนิพพานแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าให้ความคิดปรุงแต่งเนี่ยเรียกว่าเจ้าสังขารเนี่ย เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง เป็นต้นตอของตัณหา เพราะว่าความคิดเนี่ยพาอะไรมาบ้าง พาเอาราคะโทสะโมหะ เรื่องของกรรมก็มาจากความคิดทั้งนั้น กรรมคือความคิดกรรมคือความยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่คิดกรรมไม่เกิด เมื่อคิดขึ้นมาถ้ามายึดติดมันก็ไม่มีกรรมเหมือนกัน เช่นสมมติว่าเรา ไปทำความผิดอะไรไว้ ทำไม่ดีอะไรไว้ ถ้าเราไม่คิดเนี่ย สิ่งนั้นก็ไม่เกิดใช่ไหม แต่เราห้ามได้ไหม โอ้มันชอบคิดเนี่ยพยายามห้ามมันก็ยิ่งคิดมันคิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ยึดติดว่าเป็นเราคิดเนี่ย กรรมก็ไม่ส่งผลเหมือนกันนะ มีเท่ากับไม่มีนะ กรรมจะส่งผลเมื่อเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา กรรมเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ตัวตนภพชาติต่างๆเนี่ยก็มาจากความยึดมั่นถือมั่นนะครับก็มาจากความคิดทั้งนั้น ตัวตนภพชาติ จิตมันโกรธโอ้นั่นเป็นนรกแล้ว ความโกรธเนี่ยเป็นนรกถ้ายึดติดว่าเราโกรธเนี่ยเราตกนรกทันทีเลยนะเป็นตัวของเราที่โกรธเลย นะ เกิดความโลภ อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นมันคิดอยากเข้ามาเนี่ย ถ้าเรารู้ไม่ทันนะเข้าไปเป็นเราผู้อยากเนี่ย มันก็เป็นภพภพหนึ่งที่เกิดเป็นเปรต อยู่ในจิตใจนี่แหละ ความกลัว โอ้กลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแก กลัวอนาคต ว่าจะมีการระเบิดบุ้ม กลัวการเมืองกลัวหลายอย่างเนี่ย กลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวก็เป็นอสุรกาย อสุระแปลว่าไม่กล้า สุราแปลว่ากล้า ถ้าโง่หลงงมงายไม่รู้บาปบุญคุณโทษเนี่ย ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหม นี่เป็นอบายภูมิทั้งนั้นเลยมันเกิดขึ้นในจิตใจมากับความคิด เนี่ย ถ้าปัจจุบันยังคิดแบบนี้อยู่แล้วก็ อนาคตข้างหน้าแล้วต้องตายไปมันตกแน่นอน ตกในปัจจุบันแล้ว เราอยู่ยังไงแล้วก็ตายอย่างไร ถ้าเราเป็นคนที่มีศีลมีธรรม ฝักใฝ่ในธรรมะ เนี่ยแล้วเราก็เป็นมนุษย์ เราละอายชั่วกลัวบาปแล้วก็เป็นเทวดาจิตสงบมีเมตตา ก็เป็นพรหมนะ ภพชาติเนี่ยตัวตนมันเกิดขึ้นในความคิดแต่นั้นอ่ะ คิดขึ้นมาแล้ว ยินดีคิดขึ้นมาแล้วยินร้ายเนี่ยพวกนี้มันเกิดขึ้นในจิตในความคิดของเรา กระแสของความคิดเนี่ยนะ มันพาความทุกข์มาสู่จิตใจเรา เป็นสังขารถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็ทุกข์แน่นอนล่ะ เนี่ยกระแสของความคิด มันทำให้จิตใจเราเนี่ย เศร้าหมองไม่ผ่องใส ผิดปกติไป ธรรมชาติของจิตเนี่ย เขาดีอยู่ก่อน เขาไม่ได้คิดอยู่ก่อน จิตเดิมแท้เป็นปกติอยู่ก่อน แต่ว่ามัวหมองไปก็เพราะว่า อุปกิเลสที่มากับความคิด เป็นแขกจรมาสู่จิตใจเรา จรมาชั่วคราวนะคำว่าแขกเนี่ย เขาไม่อยู่นานละ เขาผ่านมาแล้วเขาก็ผ่านไป เป็นแขกจรมาแล้วก็จรไป แต่พวกเราเนี่ยชอบรับแขก พอแขกจะจรจากไปไม่ค่อยได้จรจากไปแล้วนะ เลี้ยงดูปูเสือก่อนจะจรจากไปก็ให้ของชำร่วยอย่างนี้แขกก็มาบ่อยเลย แขกชอบต้อนรับดี เหมือนความคิดเนี่ย พอมันคิดปรุงเข้ามาในจิตใจมันจะออกอยู่แล้ว แต่เราไปทำตามความคิด พูดตามความคิด ไปเลี้ยงดูปูเสือแขกเนี่ยยึดมั่นถึงมันว่าเป็นเราคิดโอ้ถ้าเป็นเราเมื่อไหร่แล้วก็โอ้มันก็ไม่ค่อยอยากจะไปแล้วมันไปก็มาเรื่อยนะ บรรดาความคิดที่มาปรุงแต่งจิตเรียกแขกที่จรมา มันก็มีทั้งแขกหน้าขาวแขกหน้าดำ แขกหน้าขาวคือคิดกุศล แขกหน้าดำคือคิดแบบอกุศล แขกหน้าขาวก็คิดแล้วเกิดความยินดีชอบใจ แขกหน้าดำก็คิดแล้วเศร้าหมอง โอ้บรรดากระแสแขกก็จรมาสู่จิต นะ อันนี้เป็นธรรมดานะ ถ้าเราไม่สนใจเดี๋ยวแขกก็จากไป